เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์อบอุ่นหัวใจที่ทำให้แฟนๆ ยิ้มตาม เมื่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวสายแกร่ง แอนนี่ บรู๊ค ออกมาเผยภาพย้อนวันวานกับลูกชายสุดที่รัก น้องฑีฆายุ พร้อมข้อความขอบคุณจากใจ ที่สะท้อนมุมมองความรัก ความผูกพัน และบทเรียนชีวิตที่ลูกชายมอบให้แม่คนนี้ ตลอดหลายปีที่ผ่านมา แอนนี่ บรู๊ค มักแชร์แนวคิดการเลี้ยงดูลูก และการใช้ชีวิตในแบบเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยพลังบวก จนหลายคนยกให้เธอเป็นคุณแม่ต้นแบบของสังคม ล่าสุด เธอได้โพสต์ภาพเก่า ขณะน้องฑีฆายุยังเป็นเด็กน้อย ยิ้มแย้มสดใส โดยทั้งคู่สวมแพมเพิร์สไว้บนศีรษะ คล้ายหมวก เป็นภาพธรรมดา แต่เต็มไปด้วยความสุข พร้อมกันนั้น แอนนี่ได้เขียนข้อความขอบคุณลูกชาย ที่เข้ามาเป็นครูชีวิตคนสำคัญของเธอ และยังฝากข้อความถึงอนาคตด้วยอารมณ์ขันว่า ฉันจะเป็นคุณย่าที่สวยมาก และตลกที่สุดในโลก นอกจากนี้เธอยังพูดถึงความทรงจำในอดีต พร้อมแซวตัวเองว่า โชคดีที่มีกล้องโซนี่เก็บภาพไว้ตั้งแต่ยุคที่โทรศัพท์ยังไม่มีกล้องทำให้วันนี้ยังมีโมเมนต์ล้ำค่าให้ย้อนกลับมาดู ที่ทำเอาหลายคนซึ้งใจยิ่งกว่าเดิม คือคอมเมนต์ที่แอนนี่ฝากถึงลูกชายว่าสำหรับลูก แม่คือรักแรกของลูกสำหรับแม่ ลูกคือรักครั้งสุดท้ายของแม่ ประโยคสั้นๆ แต่เต็มไปด้วยความหมายทำให้แฟนคลับจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็น ชื่นชมในความรัก ความผูกพัน และความเข้มแข็งของหัวใจคุณแม่คนนี้ พร้อมส่งกำลังใจให้แอนนี่และน้องฑีฆายุอย่างล้นหลาม